สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะแจ็คก็ นำกระเจี๊ยบมาให้ชมนะคะ คือต้นกระเจี๊ยบค่ะ ต้นกระเจี๊ยบที่ทาง ชาวบ้านเขาจะปลูกหลัง หลังเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงนี้ได้ประมาณสามเดือนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เขาออก ออกดอกแล้วก็มีเมล็ดเม็ดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ช่วงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวบ้านในหมู่บ้านก็จะพากันเก็บเกี่ยวกระเจี๊ยบมาแล้วก็แกะ แกะกระเจี๊ยบนะคะ นี่เป็นขั้นตอนนะคะที่ เก็บกระเจี๊ยบมาเป็นคือดึงถอนออกมาเป็นต้นเลยอะค่ะ แล้วก็เอามาตัดตัดตัดออกใส่กะละมังแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปตากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของกระเจี๊ยบเองเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าทำแบบนี้แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่จะต้องเอาเม็ดในออกนะคะ พอหลังจากเอาเม็ดในออกแล้วนะคะ ก็จะ คือก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ หลังจากนั้นก็ถึงจะเอาไปตากนะคะ อันนี้ก็คือกำลังเอาเม็ดในออกก่อนนะคะ ตัวที่สมบูรณ์ก็ดอกก็จะเป็นดอกที่ใหญ่หน่อยค่ะ ก็ลำต้นของกระเจี๊ยบนะคะ พอถอนออกมาเสร็จแล้วก็เก็บดอกเก็บอะไรออกเสร็จนะคะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ย ก็เอาไป ไว้ที่นา เอาต้นกระเจี๊ยบไปไว้ที่นา แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยในนานะคะ ก็มีประโยชน์ ส่วนอันนี้ก็คือหลังจากแกะเมล็ดออกแล้วนะคะ ก็จะนำมาตากแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะแห้งแล้วค่ะ ได้ประมาณสองวันแล้ว สามวันแล้วนะคะ แห้งแล้ว สนใจทักทายได้นะคะ มีเยอะค่ะในหมู่บ้านนะคะ ถ้าอยากได้กระเจี๊ยบไป ทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบขาย หรือว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบที่เอาไว้รับประทานนะคะ ก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ น้ำกระเจี๊ยบ ตอนนี้ในหมู่บ้านเขาเขา ปลูกกันเยอะค่ะ แล้วก็กำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยวตอนนี้นะคะ ก็ สนใจอยากได้กระเจี๊ยบนะคะ ก็ทักทายได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหลังจากนี้นะคะ ก็จะแยกออก การแกะก็จะแยกออกเป็นเมล็ดนะคะ ก็จะเอามาตากเหมือนกันค่ะ ในในที่เป็นกลมๆเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ ข้างในจะเป็นเมล็ดดำๆนะคะ อันนี้ต้องตากไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ พอหลังจากตากให้แห้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเม็ดในออกเป็นเมล็ดเลยอะค่ะนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นเมล็ดดำๆนะคะ สนใจเมล็ดก็ทักทายได้นะคะ เผื่ออยากเอาไปปลูกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ